สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ
มิตซูบิชิไททัน7-Eleven เมื่อวานคุณอุ้ยคว้าไข่ไปได้เพียงแค่ 40 ฟอง เดี๋ยววันนี้กลับมาชมกันว่าสาวหัวใจร็อกร้องแลกไข่ จะได้เตียงสระผมกลับไปโคราชหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ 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 คุณอุ้ยนะฮะ ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับร้องแลกไข่ครับ ย้ำอีกครั้งนะสำหรับรายการของเรานะครับ มีสิ่งของที่อยากได้มาร้องเพลงนะฮะให้ได้จำนวนไข่เท่ากับที่คณะกรรมการของเรากำหนดให้วันนี้กรรมการของเราก็เช่นเคยนะครับ คุณจิ้มคุณลงน้องเฟิร์นแล้วก็คุณสมจิตนะครับ สวัสดีครับ เรามีหน้าที่กำหนดจำนวนไข่นะฮะซึ่งวันนี้กำหนดมาแล้ว 124 ฟอง
ครับ
นะคุณอุ้ยเป็นคนมาร้องนะฮะ
ค่ะ
ถ้าทำได้ถึง 124 ฟองได้ไปเลยเป็นสิ่งของที่เขาขอมาวันนี้ก็คือเป็นเตียงสระผมเตียงสระผมมูลค่า 10,000 บาทนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนให้ไข่คนแจกไข่มาจากทางบ้านครับ50 ท่านครับ เมื่อวานเขาร้องเพลงง่ายเกินไป
มันเหนื่อยแล้วคันนี้งานนี้เหนื่อยแล้วแล้วได้แค่
40 ป่ะแต่สำหรับเพลง2เมื่อวานเราบอกกันแล้วว่าเพลงที่2เขาจะเลือกเพลงของคุณอุ๊ครับ
ใช่ค่ะ
คนไม่รักดี
คนไม่รักดีก็เป็นผู้หญิงที่เสียงใหญ่พอสมควรนะคุณอุ๊นะ
และที่สำคัญเขาทำวุ้นอร่อยด้วย
เขาทำวุ้นคุณอุ๊จะบ้าเหรอ ไม่ใช่อุ๊ไม่ใช่คนละอย่าง
คนละเจ้าชอบกิน
ว่าวุ้นครูอุ๊คนละอย่างกัน
แต่ว่า
คุณอุ๊นี่ทำสอนเคมี
คนละคนนั่นเคมีออุ
คนละคนกัน
คนนี้ก็อาจเป็นถ้าเป็นมวยเครื่องร้อนช้า ยกแรกอาจจะแบบมาแนวเสียงของผู้ชายไง
วอร์ม
แต่ผมบอกว่า40 ฟองเกินคาดหวังเปล่าต่ำกว่าที่คุณคาดไว้เปล่า
ต่ำกว่าแต่ว่าอาจจะเป็นร่องเสียงของเป็นเพลงผู้ชายก็ได้แต่ครั้งนี้เป็นผู้หญิงซึ่งแนวร็อกเหมือนกัน
ผม
ช้าแล้ว
จะ
คิดว่า
ยก
ตีตื้นขึ้นมาใช่ไหม
ตอนนี้
ใช่
น้องๆ50 คนนี้มีง่วงมีอะไรใดๆเปล่าวะ
ง่วงเปล่า
ไม่ใช่ไม่เบอร์นะ
หรือ มีใครอกหักไหมนี่มีใครอกหักไหม มีใครที่เคยเจอผู้ชายไม่รักดีทิ้งเราไปบ้างไหมยกมือ
ยกมือ
นี่ อยากจะบอก
นอกนั้นนี่สมหวังหมดเลย
เดี๋ยว
สาบานสาบาน
เดี๋ยวบอกเลยนะว่าใครอกหักไม่ต้องกลัว
ทำไม
อกหักคือประสบการณ์ขึ้นคานคือชะตากรรมละ
ไม่ขึ้นอายุ30ปล่อยแล้ว
ไปเลย
อีก2 ปี
โอเคอันนี้นะเขาต้องการอีกเท่าไหร่นะ
84
ด้วยร่องเสียงและเพลงที่เลือกมาผมว่าน่าจะได้แต่50
โอเค เฮ้ยผมถามจริงคุณเป็นนักร้องอาชีพใช่ไหมนักร้องอาชีพนะนักร้องอาชีพร้องตามผับตามอะไรใดๆอย่างเงี้ยเคยมีลูกค้าลวนลามไหม
มีค่ะ
เฮ้ย
ถามจริงเขาทำอะไรเขาทำอะไรหนูเขาทำอะไรหนู
คือ
ก็ถ้าแบบว่าเลวร้ายที่สุดที่เจอก็คือแบบรูดการ์ดเลย
หนูร้องอยู่ เป็นการ์ดตะแคงหรือการ์ด
รูดการ์ดเลยเหรอ รูดการ์ดเลย
รูดการ์ดเลย แล้วดูทำไงอ่ะอายดิพ่อเราเป็นทหารผัวเป็นทหารพรานไอ้รูดการ์ด แล้วทำไงแล้วหนูทำไง
ก็คือว่าเราอาชีพนักร้องใช่ไหมคะอาชีพบริการอยู่แล้วเราก็ต้องเก็บ
อาชีพบริการอยู่แล้ว
มาจะรูดไป ถ้ามันบอกว่าเป็นนักร้องแล้วต้องบริการอยู่แล้วมาอย่ารูด ไม่เอาเอามันเลย ไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะคือหน้าเวทีเราต้องเก็บกดตัวเองไว้
เก็บกดให้มันรูดไปเนี่ยเหรอ
ข่มอารมณ์
ใช่ข่มอารมณ์ตัวเองไว้เพราะว่าหนึ่งเขาเป็น
เรานุ่งสั้นไหมเรานุ่งสั้นไหม
ไม่ค่ะก็แต่งตัวปกติของเรา
อ๋ออย่างนี้แต่งอย่างนี้
ใช่
โอ้โหยังกล้า
เขาถึงแล้วเขาโดนอย่างนี้ไง
จำนวนขามันยังกล้าเลย
โดนรูดการ์ดเลยเขาถึงร้องเพลงนี้ขึ้นมาไง มันง่ายเกินไปใช่ไหม
โอเคแล้วดูทำไงเก็บอารมณ์ไว้
ค่ะ
โอ้ไม่ทำอะไรเขาเลย
ก็ยังไม่ทำอะไรก็รอจนร้าน
เดี๋ยวนะ
รอจนเลิกงาน
ยังไม่ทำอะไร
ใช่
รอเลิกงาน
ใช่ค่ะ
พักเดียว
โอ้โหไงพอเลิกงานปั๊บ
เลิกงานปุ๊บหนูก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วหนู
ไอ้นี่มันกลับไปยัง
ยังค่ะ
นั่งอยู่เหรอที่โต๊ะเลยเหรอ
ใช่
ทำไง
หนูก็เดินเข้าไปหนูว่าพี่สวัสดีค่ะหนูก็ต่อยปี้
เดี๋ยวข้องใจว่าทำไมต้องพี่สวัสดีก่อนทำไม
ให้มันรู้ตัว
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวเขาจะว่าหนูเดินเข้าไปทำไม
ลีลาน้องก็ถูกต้องแล้วพี่สวัสดีครับมึงจะทำไงมึงต้องรับว่าสวัสดีครับ
พี่ยังบอกลูกค้าเป็นพระเจ้า
พี่ ร้านที่พี่โดนนะคะเขายังรับสมัครพนักงานร้องเพิ่ม
ทำไมอ่ะ
อยากโดนแวะ
เอารอหน่อยรอหน่อยปีกว่า
2 ปี2 ปี
โอเคนี่ประสบการณ์นะนี่เขาไม่ธรรมดา
แต่พอถึงเวลามันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องสนุก
ใช่
คนเมาอ่ะ
คนเมาพี่
กลับไปบอกพ่อไหม
ก็เล่าให้ฟังทั้งบ้านละ
แล้วพ่อว่าไง
พ่อก็บอกว่าก็ ทีหลังใจเย็นๆค่อยๆคุยหรือว่าเย็นไม่ได้แล้ว
โอ้โห เฮ้ยพ่อ เฮ้ยทำไมพ่อมาใจสปอร์ตตอนนี้วะ ลูกกลับบ้านไม่ได้แต่โดนลูกได้
พ่อเป็นทหารไงเขาต้องมองเหตุและผลให้มันจับเถอะมันไม่ไปไหนก็อยู่ที่เดิม เรียบร้อยไหม
ไม่มีผมจะไปฆ่ามันเลยนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วแฟนเราอ่ะแฟน
ตอนนี้
ไม่มีอันพานอ่ะ
ไม่ได้ไปด้วยกัน
อ๋อเดี๋ยวคนที่รูดแฟนเขานี่แหละ
หลังจากนั้นมาเมาหมัด มีแฟนได้ยังตอนนั้นพี่ทหารพรานเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อยังไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนใช้คำว่าไม่ใช่
ยังไม่ใช่
แสดงว่ามาหลายคนเนี่ย
เอ้ากับคนก็มีสิทธิ์เราเขายังโสดเขาเป็นสิทธิ์ช็อปได้
อาชีพนักร้องไม่ได้แตกต่างจากอาชีพตลกอะค่ะคือ
ทำไมคะ
มีได้เรื่อยๆ
ถึงลุงลงจะมีได้เรื่อยๆมีเรื่อยไล่ไปทางแต่ลุงลงก็โฟกัสที่แม่เขานะ โฟกัสที่แม่เขา
เน้นโอ้โห
แต่หลังๆแม่ไม่ค่อยโฟกัสที่เขาละ แม่เริ่มเบอร์
โอเคเพลงนี้นะเดี๋ยวรอ
ผมว่าได้
มีอะไรที่พูดกับพวกเราเฮ้ยเราต้องการเยอะเลยนะเนี่ย
คุยได้เลย
อ้อนหน่อย
ก็วันนี้นะคะอุ้ยเดินทางมาก็ไกลนะคะมาจากนครราชสีมายังไงก็อีกแค่84คะแนนยังไงก็ช่วยๆหน่อยแล้วกันนะคะ
โอเคนะโอเคนะโอเคนะ ทุกคนพร้อมนะคนไหนอกหักเอาเต็มเหนียวเลยนะ ไม่เชื่อหรอกมีคนเดียวเนี่ย คนไหนครับไม่รักดีครับน้องอุ้ยสุจิตราเชิญ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ
โอ้โหคุณอุ้ยเลือกเพลงไม่รักดีมาร้องจะร้องได้คะแนนดีหรือไม่จะได้ไข่ไปกี่ใบสักครู่ครับ
ครับไม่รักดีครับน้องอุ้ยสุจิตราเชิญ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้นเข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจ สักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ทุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าอันใด ไม่มีทางที่ทำให้ฉัน นั้นรักเธอ ได้โปรดเดินไปเถิดฉันจงทิ้งอันที่ไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลังลืมคนคนนี้จบไปสักทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไรเธอจะเจอคนที่ดี
โอเคไหม
สุดยอด
สุดยอด
นะ
อะไรฮะ
ชุดไก่เหลือไหมให้นี่คนดิ
มันต้องอย่างนี้
เพลงนี้ฟังไปแล้วฟังแล้วเป็นไง
โดนเลยขนลุกอ่ะ
ขนลุกเลยใช่ไหม
ขนลุกเสียงแน่นมาก
โอเคนะถือว่ามาเต็ม
ขนลุกเลยนะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้เต็ม50เหมือนที่ผมคิดไว้เพราะมันมีลูกขยี้ไม่รักดี เดี๋ยวตรงนี้ยังไม่มี
ลองให้ลุงเขาฟังดิลองให้ลุงเขาฟังดิ
ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี
ไม่รักดี
เขาก็ร้องถูกแล้วนะ
จะเอาให้ได้ยังไงวะเขาก็โอเคแล้ว
นิดอีกนิดอีกขยักหนึ่งถ้าถามผม
เขาเตี้ย
ถ้าถามผมให้สัก48
เอาว่าไงลุงลงว่าไง
สี่ให้เขา48
ได้สัก
ลุงลงก็ให้เข้าเขาแล้วแหละ ก็จะไปให้เต็มสิถ้าเต็มต้องอู้ดิ
อ๋อ
ถ้าอู้ร้องมาอู้ร้องมาให้เต็มเลยเพลงนี้
อู้ร้องเพลงอู้ไล่พวกนี้จะกล้าไม่ให้เหรอวะ
มันมีคนแบบเบอร์นะ หาวหาวอยู่แล้วให้ไม่ว่าให้ไม่ว่าเอาไม่ให้ มันมีเบอร์นะ
โอเคมาดูตรงนี้ก่อนไม่รักดีที่น้องอุ้ยร้องขึ้นมานะชูไข่ขึ้นมาครับ แจ็คไข่ โอเคฮะตอนนี้ร้องไป2เพลงแล้วประกาศผลมา1เพลงนะฮะ40 ฟองขาดไป84เพลงนี้ถ้าหากว่าไม่รักดีนี่จะโดนใจไหมโอเคครับอ่ะมาดูกันฮะสำหรับเพลงไม่รักดีนะครับของคุณอุ้ยนะครับ จำนวนไข่ของเธอคือ45 ค่ะ 45 ฟองโอเค แน่พอใจโอเคขอบคุณน้องพึ่งครับขอบคุณครับโอ้โหเอาละ40 45 รวมเป็น85
ตอนนี้เหลือ39คะแนนผมว่าได้แล้ว
39คะแนนมีสิทธิ์ไหม
คือขึ้นอยู่กับว่าเลือกอาวุธอะไรมาเอาเพลงอะไรมา
เลือกไม่ได้เพราะว่าป๋าต้องเป็นคนเลือก
ผมเป็นคนเลือก
เอา
อันนี้ผมเป็นคนเลือกให้
ไม่เอาไม่เอาให้เขาเลือกเองไม่เอาไม่เอา
เรียกชื่อ
เรา
เรียกชื่อ
เขากำลังมาดีๆไปเลือกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับไปครับพัชกรครับอธิบายจตุรงค์นิดนึงฮะกติกาเรา
เขากำลังมาดีๆอยู่แล้วอย่าไปเลือกให้เขาให้เขาเลือกเองไม่เอา
มันเป็นกติกาของเขาสองเพลงเขาต้องเลือกมาเองเพื่อทำคะแนนแต่รอบสุดท้ายมันเป็นโจทย์ของเรา
กติกาใครเป็นคนตั้งมนุษย์ใช่ไหม
ไปเอานักคอมมาดีกว่า
แล้วแต่เพลงอะไรเราตั้งเขาเพลงอะไร
ก็เขาร้องสตริงมา2อัน เพลงที่3เอาออกลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่งเลยเหรอ
คือเข้าทางเขาเลยผมว่านะไม่รู้ว่าคนแบบนี้ร้องลูกทุ่งได้
ร้องเพลงของเบาวีเลย
ใช่แล้ว
ผู้ชาย
ใช่แล้ว
เบาวีผู้ชายนะ
เบาวี
ขอนไม้เหรอ
ขอนไม้ไหม
เพื่อชีวิต
ขอนไม้มีไหมขอนไม้
มีครับมี
เป็นผู้หญิงร้องไหมขอนไม้
ไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอผู้หญิงร้อง
อะไร
หนูร้องได้
อะไร
หนูร้องได้
ร้องเบาวี
โดดเดียวเดียวได้บนท้องเล ปูนาคาเกใหญ่
ไม่ใช่
แต่มันอยู่ด้วยกันได้นะแต่มันอยู่ด้วยกันได้
นี่คติยาปูนาคาเกมีเพลงแก้เบาวีป่ะ
มันร้องมี
ชื่ออะไรวะชื่อของใครวะ
เอา
เพลงอะไรเพลง
แก้เหรอ
บิว
กัลยาณี
เพ
ลงอะไรวะคนใต้เหมือนกัน
อ๋อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เพียงสอง
เราเฮ้ยไอ้น้องไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ใต้เลย
ไหวค่ะไหวค่ะแต่ว่าเขาจริงๆเป็นคนโคราชโดยกำเนิดไหม
ค่ะ
คนโคราชโดยกำเนิด
เพลงนี้มันจะออกกลิ่นอายของความเป็นใต้
ใช่
สำเนียงใต้หน่อยๆ
ขอให้โชคดีด้วยกันทำให้ได้39ฟองได้เลยนะฮะเพียงสองเราครับน้องอุ้ยสุจิตราเชิญ
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
แหมคุณอุ้ยเหลือไข่อีกแค่39 ฟองกับเพลงสุดท้ายที่เราเลือกให้เป็นเพลงลูกทุ่งเสียด้วยจะเข้าทางสาวร็อกอย่างคุณอุ้ยหรือไม่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันครับ
ขอให้โชคดีด้วยกันทำให้ได้39 ฟองได้เลยนะฮะเพียงสองเราครับน้องอุ้ยสุจิตราเชิญ
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพไรจุดหมายน้องน้อยทอดใจหมดแรงพลัง พอดีพี่ชายมาช่วยไว้มาคอยเกื้อหนุนให้พอมีหวังขอนไม้ผุพังยังมีใจ ปริมปริมจะจมอยู่ร้อนร้อนต้องเป็นภาระให้พี่ชายรับน้องเอาไว้ลอยไปด้วยกัน น้องหนุ่ยก็เพียงตัวน้อยน้อยสองมือสองเท้าวักน้ำไม่ทันเราสองช่วยกันทั้งกายและใจ ต่อให้เรือลำใหญ่แล่นมา ให้ผ่านเลยไปไม่เอ่ยคำขอร้องใคร เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้จะไม่แลมองเรือลำไหน โอบกอดไว้ แม้คลื่นลูกใหญ่ซัดมา เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้สุดแต่ลมแต่ฝนแต่ฟ้าโปรดเมตตา สองเราไม่อยากพรากกัน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้จะไม่แลมองเรือลำไหน โอบกอดไว้ แม้คลื่นลูกใหญ่ซัดมา เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้สุดแต่ลมแต่ฝนแต่ฟ้าโปรดเมตตา สองเราไม่อยากพรากกัน
เฮ้ยแต่เสียงเขาแบบว่าพอเพลงนี้เสียงเขาออกหวานเลยนะคุณ
ใช่
เขาเนี่ยเป็นคนคอลูกทุ่งอยู่แล้ว สตริงเนี่ยผมว่าเป็นแบบรองว่ะหลักๆเขาเนี่ยต้องเป็นลูกทุ่งเลย
ถามว่าเมื่อกี้ผมยืนฟังอยู่เนี่ยเสียงเขาดูไม่เหมือนไอ้สองเพลงนี้เขาร้องมาเลยถูกไหม โดยเฉพาะยิ่งเพลงกับเพลงคุณอุ้ยนะกับเพลงนี้นะพอเทียบกันแล้วเฮ้ยนี่เสียงหวานเลยอะ
หัดเพลงใหม่ๆหัดเพลงลูกทุ่งหรือลูกสตริง
เริ่มแรกเลยคือเติบโตมาจากลูกทุ่งค่ะ
อ๋อเติบโตมาจากลูกทุ่งร้องลูกทุ่งก่อนโอเคแต่ตอนนี้นะฮะจำนวนไข่ที่เขาต้องการนะฮะ39 ฟองมาดูดีกว่านะฮะ50 ท่านตรงนี้นะครับจะแจกไข่เขาเท่าไหร่นะฮะอ้าวยกชูไข่ขึ้นมาพร้อมแจกไข่ครับ เพียงสองเราเป็นเพลงที่เราเลือกมาเป็นออกแนวลูกทุ่ง
ครับ
ลูกทุ่งใต้เพื่อชีวิตซึ่งผมคิดว่าไม่น่าเขาไม่น่าจะ
ร้องได้
ร้องได้
แต่ที่ไหนได้
ใช้ได้เว้ยร้องดีร้องเสียงสวยงามเลยเอาละครับมาดูครับ ต้องทำให้ได้เกินกว่า39ถ้าน้อยกว่า39ครับปัญจันถ้า39ขึ้นไปได้สิ่งของที่ขอมาเป็นเตียงสระผมมูลค่า 10,000 บาทและจำนวนไข่ในเพลงสุดท้ายเพียงสองเราของคุณอุ้ยคือ
48 ใบ
เยอะกว่า
เพลงที่เลือกมาเองอีกแล้ว
เดี๋ยว
อะไรฮะ
คณะกรรมการเรานี่ได้มาตรฐานหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมฮะ
ทำไมเพลงที่สองผมว่าดีกว่าเพลงนี้ได้คะแนนน้อยกว่า
นั่นคือความคิดของคุณนะถามผมบอกเพลงที่สองกับเพลงที่สามเนี่ยดีทั้งคู่เลย
คนทั้งบ้านเขาอาจจะชอบเขาได้เสียงหวานนี่ว่า
ใช่
อะไรเงี้ย contrast กับตัวเขาไงใช่ไหมล่ะได้48 ฟองอ่ะใช่รวมนี้เอาเพลงนี้ร้องก่อนเลยดีกว่ารวมได้ทั้งสิ้นนะครับต้องการ124 ฟองนะฮะแต่ว่าคุณอุ้ยทำไป133 ฟองครับ เลยมา9 ฟองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งของที่เขาขอมานะครับเตียงสระผมมูลค่า 10,000 บาทครับ โอเควันนี้ขอบคุณครับมาร่วมรายการกับเราคุณสุจิตราจันพิรมครับขอบพระคุณครับ พักผ่อนก่อนโอ้โหสนุกสนานนะรายการของเราอยากจะสนุกแบบนี้นะครับมีสิ่งของที่อยากได้ร้องเพลงพอได้พอได้ก็พอเพราะว่าไม่ต้องแข่งกับใครมาแข่งกับตัวเองนะฮะสมัครมาในรายการของเรานะครับ www.tripletwotv.com วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ